ครับ
อึดแนวเล่นแล้วซุมนี่
วาย
อ้ายเทื่อเดียว
ไม่ตายแล้วงง
เอาพี่จะเทื่อเอาลองดิ โบสามเทื่อ
เอาไหมเอาไหม
ไอพี่สามเทื่อบักโก้เลย โอ้ย <laughs> สามเทื่อ
โอ้
เอาไหมเอาไหมเริ่มไหมเริ่มไหม เอาพี่เริ่มก่อน ได้เบิ่งให้
โอ้
เอ้ยโก้เลย สามสี่
สี่ว่ะ
โอ้โหดแก้วแก้ว
มากูบ่มีวันจบพ่อมา
บรรยากาศดีเอ้สูมาเด้อ อี้ขึ้นยากกับบาททีดิ
ชอบบรรยากาศให้ถ่ายสตรีสตอรี่อะ
ชอบบรรยากาศ
ถ่ายสตอรี่อันแบบนั้นได้เลยแบบ